ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบ้านทาร์ซานที่เขาบอกว่าจองโคตรยากเลยที่ทองผาภูมิเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ดูว่าข้างในบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างไป สวัสดีครับทุกคนและนี่ก็คือทองผาภูมิอยู่กับบ้านทาร์ซานนะครับผมนี่คือบ้านทาร์ซานที่ไม่มีแม้กระทั่งพัดลม <laughs> โคตรร้อนตอนนี้ร้อนมาก นี่ ไฟตอนนี้ก็คือไม่สามารถเปิดได้เว้ยทุกคน มันจะมีเวลาจำกัดเว้ยเพราะว่าเขาจะมีแค่ตั้งแต่6 โมง เนี่ย6 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง นี่คือสภาพบ้านทาร์ซานเว้ยทุกคน ใครเคยเห็นบ้างยัง คือบ้านไม่มีอะไรเลยแล้วก็เป็นข้างนอกเดี๋ยวผมเปิดข้างนอกให้ดูเป็นประตูนอกบ้าน นี่ประตูนอกบ้านเว้ยแล้วก็นี่คือบ้าน แวบ นี่เดี๋ยวผมแอบส่องบ้านตรงข้ามให้ดูนี่ อันนี้คือบ้านทาร์ซานที่2 หรือ3มองไม่เห็นจะเป็นบ้านไม้เดี่ยว เขาบอกว่าโครงเคงกว่าบ้านนี้ขนาดบ้านนี้โยกแล้วนะเว้ยทุกคนแต่บ้านนู้นโยกกว่า เดี๋ยวผมเนี่ยพาไปดูห้องน้ำ สุดจัด ห้องน้ำก็จะ มีห้องน้ำในตัวเว้ยทุกคนบ้านนี้ นี่มีห้องน้ำในตัวด้วย ไม่มีน้ำอุ่น <laughs> แล้วก็กระจกแบบ ธรรมชาติล้วนๆ คือมองไปแบบผมนั่งขี้แล้วมองไปเห็นเห็นทุกอย่างเลย อาบน้ำอยู่หัวโผล่อะแบบอาบน้ำอยู่หัวโผล่เงี้ย โอ้ สุดยอดทุกคนธรรมชาติล้วนๆ นี่อันนี้เป็นข้างนอกนะแต่ผมไปข้างนอก นี่คือข้างนอกทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่คือที่สั่นไม่ใช่บ้านขย่มคือเดินปุ๊บบ้านเขย่าเลย น่ากลัวแท้ ถ้าเกิดใครกลัวความสูงก็ดูดิอะให้ดูว่าสูงแค่ไหน นี่ประมาณต้นไม้ต้นนี้อะขึ้นไปตรงเนี้ย ยังสูงทุกคน วันนี้จะพามารีวิวบ้านทาร์ซานอันนี้ผมอยู่บ้านทาร์ซานเราอยู่ทาร์ซานไหนวะ ทาร์ซาน4แล้วข้างๆมันทาร์ซาน3ทาร์ซานจะมีอยู่ประมาณ6หลังทุกคนครับมีทาร์ซาน3ไอ้ทาร์ซาน1 2อยู่ตรงนู้นไปไกลนู่นเลยอันนี้3นี่3นี่นี่4เราอยู่ที่4แล้วก็5 6 5 6จะเป็นแบบใหม่ นี่ที่ทองผาภูมินะทุกคนครับกับบ้านทาร์ซาน ระยะทางก็ โอ้มาที่โคตรโคตรเคี้ยวมากแล้วก็ทางชำรุดโคตร คือมีหลุมมีบ่อเต็มเลยก็ด้วยสภาพอากาศนะมั้งที่ฝนตกแล้วก็หินถล่มอะไรอย่างนี้แต่เรามากับรถกระบะนะทุกคนก็ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีไปเที่ยวที่ไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่งอยู่แถวใกล้ๆละแวกนี้แหละจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
น้ำเย็นระวังเป็นตะคริว
ไหน เขาบอกห้ามลงเล่นน้ำ ความลึก 3-4 เมตร อุ้ย เปียก โอ้โหยังน้ำเลย
ลงไปถ่ายรูปได้ไหม
ได้ จะลงไปตรงไหนอ่ะ
ไม่ใกล้สุดอ่ะ
ต้องมียืนตรงโขดหิน ทุกคนครับใครที่ไปน้ำตกจอกกระดิ่งเนี่ยต้องมีรถที่พร้อมมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันจะมีทางชันมากๆเลยแล้วคดเคี้ยวแคบถ้าสมมุติเนี่ยเราเนี่ยขับรถไปใช่ไหม มันจะมีทางแคบอะแล้วมีทางชันที่ชันมากเลยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเนี่ยจะต้องให้ทางที่ลงอะไม้ครบก่อนไว้ทุกคนแล้วก็จะมีทางขึ้นคือมีคนดักรอไว้ก่อนเลยว่าควรผ่านแค่ขึ้นกับลงเนี่ยอย่างละครั้งพอห้ามสวนกันเพราะว่ามันสวนไม่ได้เว้ยทุกคนทางแคบแล้วก็ชันมากถ้าเกิดใครรถไม่พร้อมเนี่ยอันตรายเว้ยทุกคนรถเสียได้เลยมีสิทธิ์ทั้งทางไปและทางกลับอะทองผาภูมิด้วยแหละต้องระวังทุกคนเป็นทางที่พังหมดแล้วอะผมเนี่ยตอนนั้นผมไปอะก็คือเกือบตลอดทางอะเป็นทางที่ซ่อมหมดเลยแบบคุกคักคุกคักคุกคักรถกระบะก็คุกคักคุกคักคุกคักไปด้วยนั่นแหละเป็นยังไงบ้างสำหรับการรีวิวบ้านทาร์ซานทุกคนที่เขาบอกว่าจองยากมากวิวดีทุกคนวิวดีอากาศดีห้องน้ำดีแหละเปิดโล่งสักขนาดนั้นอ่ะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย น้ำก็คือหนาวมากทุกคนหนาวจริงไม่มีน้ำอุ่นนะหนาวมากใครจะไปเนี่ยก็อาบน้ำเลยนะ <laughs> ถ้าใครไม่อาบน้ำก็รู้นะว่าเหม็น <laughs> ทริปนี้ทุกคนเว้ยการจะไปทองผาภูมิก็ต้องไปน้ำตกจอกกระดิ่งเป็นที่2ต่อเว้ยสวยมากจริงทุกคนสามารถเล่นน้ำได้แต่ช่วงที่ผมไปอ่ะไม่สามารถเล่นได้หนาวหนาวจริงๆขนาดน้ำยังขี้เกียจอาบเลยแต่ก็อาบนะทุกคนตอนเช้าผมอาบน้ำนั่นแหละทุกคนเว้ยถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามกันล่ะ คลิปเนี้ยไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม